ทางการดำเนินชีวิตนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการสืบสานพระราชปณิธานนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าสำหรับตัวนนท์แล้วการดำเนินชีวิต มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจนะครับจากพระองค์ท่านบ้างครับ
เอ่อสำหรับผมนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าเยอะมากนะครับ
ครับ
พระราชดำรัสของพระองค์ท่านเนี่ยมีไว้เยอะมากนะครับแล้วก็รวมไปถึงพระราชดำริด้วยต่างๆที่ได้มอบให้กับประชาชนชาวไทยแต่ว่าเอ่อที่ที่เราชอบเนี่ยก็ก็ก็จะมีอยู่ที่ที่พระองค์ท่านทรงเอ่อตรัสเกี่ยวกับเรื่องของความดีนะครับ
ครับผม อ่าฮะ ครับ ครับผม
ความดีว่าเออความดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำยาก
อ่าฮะ
แล้วก็มันออกผลช้า
ครับ
แล้วก็มันอาจจะออกผลแค่เพียงน้อยนิดเท่านั้น
ครับผม
ต่างกันกับสิ่งที่ไม่ดี
ต่างกับความชั่วใช่ไหม
ทำ ใช่ต่างกับความชั่วคือทำง่ายออกผลเร็วแล้วกระจายเป็นวงกว้าง
อ่า ครับ อือฮึ
แต่แต่ว่าสิ่งที่เราเชื่อเสมอก็คือว่าต่อให้ความดีมันนิดเดียวแต่ถ้าว่าคนหลายสิบล้านคนร่วมกันทำมันก็จะเป็นสิ่งดีๆที่ยิ่งใหญ่ที่มอบให้กับประเทศชาติและก็แผ่นดินของเราเอง
ครับ ครับผม
ซึ่งเป็นสิ่งที่ประทับใจมาก
อ่าฮะประทับใจตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วในฐานะที่นนท์เองเป็นศิลปิน
ใช่ ครับ
สำหรับแนวทางการดำเนินชีวิตนะครับ นนท์ใช้ชีวิตยังไงบ้าง
เอ่อสำหรับผมนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าเราก็เอ่อตั้งใจแล้วก็ให้เกียรติงานของเราเอง
ครับผม ครับ
ก็จะพยายามในเรื่องของการพัฒนาของงานครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ในแง่ของการตั้งใจในการทำงานแต่ละงานเรารู้สึกว่าเอ่อหน้าที่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าเกิดว่าทุกคนต่างรู้หน้าที่ของตัวเอง
ครับ ครับ อ่าฮะ
ใช่ไหมครับอย่างเช่นเราเองเราเป็นศิลปินเราเป็นที่ที่มอบความสุข
ครับ
แม้ว่าบางทีเราจะเจอเรื่องดีไม่ดีมาบ้างแต่ว่าในเมื่อเราขึ้น stage ขึ้นบนเวทีแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็ต้องทิ้งลงไป
ครับ อื
แล้วก็โชว์มันก็จะต้อง
ม
go on ต่อไปนั่นก็เป็นสิ่งที่พระองค์ท่านได้ทรงบอกกับนักดนตรีทั่วประเทศไทยนะครับในในในฐานะที่พระองค์ท่านก็เป็นอัครศิลปินอีกหนึ่งคนของท่านใช่ครับ
ครับ ใช่ครับใช่ เหมือนบทเพลงที่เรานำมาขับร้องเมื่อสักครู่นี้พวกท่านก็เป็นเอ่อเรียกได้ว่าภาษาชาวบ้านคือนักแต่งเพลงที่แบบว่าเรียกว่าสุดยอด
ใช่ ใช่ สุดยอดมากครับสี่สิบหกบทเพลงครับพระราชนิพนธ์ใช่สี่สิบแปด
ใช่ไหมฮะ นี่ ครับผม แต่วันนี้เอามาแค่สามบทเพลง
สามครับสามครับ
นะครับแล้วในเรื่องของนิดหนึ่งตรงนี้สำคัญมากแล้วก็พระองค์ท่านจะโดดเด่นมากนะครับในสายตาชาวโลกนั่นคือเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ ครับผม
สำหรับนนท์แล้วสำหรับเศรษฐกิจพอเพียงนี้นนท์คิดว่านนท์นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของนนท์อย่างไรบ้างครับ
เอ่อสำหรับผมนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นคนไม่ค่อยพอ
ทำไมฮะ
ไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่นะครับในในช่วงชีวิตที่ผ่านมาด้วยความที่เราก็โตมาแล้วก็เอ่อเรายังไม่ค่อยเข้าใจโลกแต่ว่าในในสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่พ่อแม่ปลูกฝังมาตลอด
ครับผม อ่าฮะ ครับผม
แล้วก็ทำให้เราเข้าใจแล้วก็จนจนถึงวันหนึ่งที่เอ่อเรารู้ว่าความพอเพียงแท้จริงมันคืออะไร
ครับ
มันก็ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันพอดีมากขึ้นเมื่อเราพอเพียงเท่านั้นเอง
อ่าฮะ ครับผม
ใช่
แล้วสุดท้ายเลย
ครับ
หลังจากนี้ไปนะครับ
เราดูเราดูซีเรียสกันมากเลยนะ
<laughs> หลังจากนี้ไป
ครับผม
พ่อ ฮะซีเรียสไหมฮะเงียบๆนิ่งๆเลยใช่ไหมอ่ะขอเสียงหน่อยขอเสียงนิดนึงฮะ เออเห็นไหมเออดูตรึงเครียดใช่ไหมแล้วจริงๆก็คือ วันนี้ที่น้องมาคือเราอยากจะให้อย่างน้อยน้องก็เป็นตัวอย่างนะครับของเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยเด็กๆอย่างนี้นะครับก็อยากจะให้น้องบอกต่อ ในเรื่องของการตั้งปณิธานที่ว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรเพื่อสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ยหลังจากนี้ไปได้ได้เคยได้ตั้งหรือเคยคิดไหมครับว่าจะทำอะไรยังไง
ครับ เอ่อก็หลังจากเกิดเหตุวันที่สามตุลาใช่ไหม
ครับ
เอ่อ ผมกับครอบครัวเราเราก็ รู้สึกสะเทือนใจแล้วก็ในในส่วนของตัวตัวเราเองเราเราก็ได้กลับมาฉุกคิดในแง่ของ
อ่าฮะ ครับ
เอ่อหน้าที่ของเราในในสายการทำงานของเราเนี่ยก็จะเป็นในแง่ของการให้ความสุขกับคน
ครับ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วเอ่อเมื่อเมื่อถึงวันหนึ่งที่ ทุกคนรู้สึกว่าเศร้าสร้อยเสียใจเราเราก็รู้สึกว่าเราเรามีหน้าที่ที่จะมอบความสุขตรงนั้นให้ดึงความสุขนั้นกลับมาให้แล้วก็เราก็ตั้งใจเต็มที่แล้วก็ตั้งใจมากขึ้น
ครับ อ่าฮะ ครับผม
ตั้งใจมากขึ้นกับงานของเราเองเราเราซื่อสัตย์ไม่ใช่แค่ในแง่ของการร้องเพลงเท่านั้นแต่ยังเป็นเรื่องของเบื้องหลังในเรื่องของเวลา
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
การทำงาน
ครับ
ทุกอย่างนะครับมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเราตั้งใจมากขึ้น
อื ม โอ้โหสุดยอดมากปรบมือนิดนึงครับนี่อ่ะเห็นบอกว่ามีบทเพลงหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ ครับผม
เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์เหมือนกัน
ครับผม
ที่จะนำมาขับร้องให้กับทุกท่านได้รับฟัง